สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะ กลับมาพบกับคุณครูพี่เจี๊ยบอีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปหน่วยการเรียนรู้ที่10นะคะในเรื่องของคำที่มีตัวการันนะเดี๋ยวเนื้อหาจะยากง่ายอย่างไรนะคะเดี๋ยวเด็กๆมาเรียนรู้กับคุณครูพี่เจี๊ยบในห้องเรียนออนไลน์นะคะชั้นประถมศึกษาปีที่3พร้อมกันนะคะ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่10นะคะเมื่อเราขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่ทุกครั้งนะเด็กๆจำเป็นต้องรู้จุดประสงค์ของเรื่องนะคะเรามาดูข้อที่1นะข้อที่1อ่านออกเสียงคำข้อความเรื่องสั้นๆและบทร้อยกรองง่ายๆได้ถูกต้องคล่องแคล่ว 2. อธิบายความหมายของคำและข้อความที่อ่าน 3. คัดลายมือด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด 4. เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำนะนี่คือจุดประสงค์ตัวชี้วัดนะคะ แผนผังสาระการเรียนรู้คำที่มีตัวการันจะแยกออกเป็น3ส่วนด้วยกันนะในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะส่วนที่1บอกให้รู้ว่าตัวการันที่เป็นพยัญชนะตัวเดียว ส่วนที่2ตัวการันที่เป็นพยัญชนะ2ตัวและส่วนที่3คือตัวการันที่เป็นพยัญชนะและสระนะคะ ต่อไป สาระสำคัญของหน่วยการเรียนรู้นี้ก็คือตัวอักษรที่มีไม้ทัณฑฆาตเขียนอยู่ข้างบนทำให้ตัวอักษรนั้นไม่ออกเสียงเรียกว่าตัวการันตัวการันอาจอยู่กลางคำหรือท้ายคำนะนี่คือสาระสำคัญนะคะ สำหรับเฟรมนี้คุณครูก็ได้นำปริศนาคำทายพิชิตสมองมาให้เด็กๆได้ ชวนปวดหัวกันนิดๆหน่อยๆนะคะคำตอบที่ได้ในวันนี้จะเป็นเนื้อหาที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะหากพร้อมแล้วเรามาตอบคำถามกันเลยเนาะ อะไรเอ่ยใช้ติดซองจดหมายเพื่อส่งไปรษณีย์นะคะ อะไรเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลยสแตมเห็นไหมลูกสแตมนะใครไม่รู้จักสแตมบ้าง เรามาดูนะตัวการันของสแตมเนี่ยคือปอปลาใช่ไหมคะเอาล่ะใครถูกบ้างเอ่ยมาดูข้อต่อไปนะคะ อะไรเอ่ยสี่เหลี่ยมเป็นตู้ยิ่งดูยิ่งเพลินอะไรนะสี่เหลี่ยมเป็นตู้ยิ่งดูยิ่งเพลิน เฉลยดีกว่านะไม่เสียเวลาโทรทัศน์เห็นไหมลูกโทรทัศน์เป็นสี่เหลี่ยมเลยนะจอแบนจอเดี๋ยวนี้มีหลายจอเลยนะลูกนะเอาละโทรทัศน์นอหนูกะลันนะต่อไป อะไรเอ่ยพระอะไรที่ฆ่าคนได้อุ้ยน่ากลัวจังพระอะไรเอ่ยที่ฆ่าคนนะพระอะไรคะพระสงฆ์ไหมใช่ไหมคะพระสงฆ์ก็มีตัวการันนะแต่เรามาดูเฉลยดีกว่านะใช่ไม่ใช่ พระขันพระขันคอควายการันนะลูกพระขันแปลว่าดาบนะคะต่อไปเนาะ อะไรเอ่ยตาเป็นไฟใจเป็นเหล็ก ตาเป็นไฟใจเป็นเหล็กนะคิดออกไหมคะข้อนี้คิดไม่ออกเรามาดูเฉลยนะ รถยนต์รถยนต์นะลูกต่อเต่ากลันนะ คำต่อไปข้อต่อไปเลยดีกว่านะ อะไรเอ่ยสว่างดูมัว สลัวจึงเห็นยิ่งมืดยิ่งเด่นมืดมองไม่เห็นเลย อะไรนะ พอสว่างเนี่ยจะดูมัวก็คือเห็นภาพไม่ชัดแต่พอสลัวเห็นชัดเลยนะคะ นึกออกไหมลูกอะไร อย่าไปนึกเลยไหมเสียเวลาไหมอ่ะไม่เป็นไรเรามาดูเฉลยภาพยนตร์เห็นไหมคะเวลาเราไปโรงภาพยนตร์น่ะลูกเราไปดูหนังใช่ไหมในโรงภาพยนตร์น่ะ แล้วถ้าเกิดว่าปิดไฟเนี่ยก็จะเห็นภาพชัดเจนเลยนะ ดูด้วยนะตัวการันอะไรนะภาพยนตร์นะคะ ต่อไป อะไรเอ่ยชิงช้าอะไรอยู่สูงที่สุดในโลกเลยชิงช้าอะไรคะ คุณครูรู้ว่าเด็กๆคงตอบได้นะข้อนี้ชิงช้าสวรรค์เห็นไหมคะสวรรค์เคยนั่งไหมชิงช้าสวรรค์น่ะสวรรค์อยู่บนฟ้าไม่รู้มีจริงไหมนะคอควายกะลันนะคะชิงช้าสวรรค์นะใครถูกบ้างข้อนี้ มาดูข้อต่อไปนะคะ อะไรเอ่ยกะลาซีกเดียวเหนี่ยวบนฟ้าข้ามทะเลได้ อะไรคะ กะลาซีกเดียวกะลาจะไป อยู่บนท้องฟ้าได้ไหมคะ เรามาดูเฉลยดีกว่านะคะ พระจันทร์เห็นไหมลูกพระจันทร์มีตัวการันอะไรคะทอรอการันเนาะ เห็นไหมข้ามทะเลได้แสดงว่าพระจันทร์ก็เดินหมุนไป รอบโลกเลยนะคะพระจันทร์ซีกเดียวนั่นเองนะ ต่อไป อะไรเอ่ยกระเป๋าอะไรเขย่าก่อนเก็บ กระเป๋าอะไรนะเขย่าก่อนเก็บ ได้ไหมคะเรามาดูเฉลยนะกระเป๋ารถเมล์ใครเคยนั่งรถเมล์บ้าง กอลิงกะลันนะรถเมล์ที่กรุงเทพมหานครมีหลายสายเลยไม่รู้ก่อนจะเก็บเงินเขาก็เขย่าแก๊ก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 เห็นไหมคะ ข้อนี้นะต่อไปมาดูข้อต่อไปนะ อะไรเอ่ยหินแดงแสงดีหนีเข้าถ้ำ อะไรคะ หินแดงแสงดีหนีเข้าถ้ำข้อนี้ยากเหมือนกันนะแต่มีตัวการันด้วยนะคำตอบนะ เฉลยพระอาทิตย์เห็นไหมลูกยอยักษ์กะลันนะหินแดงแสงดี หนีเข้าถ้ำก็คือพอตอนเย็นพระอาทิตย์ตกดินอ่ะเขาก็เปรียบเทียบไปนะลูกนะต่อไปเนาะ อะไรเอ่ยนิยมใช้พูดสื่อสารมีไว้อยู่ทุกบ้านกดปุ่มผ่านพูดเร็วไว โอ้ยข้อนี้ง่ายมากเลยนะใช้พูดสื่อสารนะคะ โทรศัพท์เห็นไหมคะมีทุกบ้านเลยนะทอทหารการันนะคะ เอาล่ะเรามาดูเฟรมต่อไปเนาะเฟรมต่อไป ทีนี้คำตอบจากปริศนาคำทายนะคะคุณครูก็จะมีคำถามต่อเนื่องให้เด็กๆตอบอีกครั้งหนึ่งนะ มาดูนะคะคำว่าสแตมมีพยัญชนะตัวใดที่ไม่ออกเสียง ตัวไหนคะลูก ตัวไหนคะ ปอปลาเห็นไหมลูกไม่ออกเสียงนะเราไม่ออกเสียงปอปลาเลยเนาะต่อไป คำว่าโทรทัศน์มีพยัญชนะตัวใดที่ไม่ออกเสียงคะโทรทัศน์ ไม่ยากเลยใช่ไหมนอหนูนะคะนอหนูนะต่อไป คำว่าพระขันมีพยัญชนะตัวใดที่ไม่ออกเสียงค่ะ ได้ไหมข้อนี้ก็ไม่ยากนะเรามาดูเฉลย คอควายเห็นไหมคะเราไม่ออกเสียงเลยนะตัวข้างหลังเนี่ย ต่อไป คำว่ารถยนต์มีพยัญชนะตัวใดที่ไม่ออกเสียง ตัวไหนคะ ตอเต่าไม่ลูกเราไม่ออกเสียงเลยนะ ต่อไปนะต่อไป คำว่าภาพยนตร์มีพยัญชนะตัวใดที่ไม่ออกเสียงตัวไหนคะลูก เรามาดูคำเฉลยตอรอตอรอเราไม่ออกเสียงตอรอเห็นไหมลูก คำนี้มีสองตัวนะพยัญชนะ ต่อไป คำว่าชิงช้าสวรรค์มีพยัญชนะตัวใดที่ไม่ออกเสียง นี่ก็ไม่ยากใช่ไหมคะเราเริ่มจะรู้แล้วใช่ไหมคอควายต่อไปนะ คำว่ากระเป๋ารถเมล์มีพยัญชนะตัวใดที่ไม่ออกเสียงอันนี้เราก็รู้ว่าจะเป็นลอลิงนะคะเราไม่ออกเสียงลอลิงนะต่อไป คำว่าพระอาทิตย์มีพยัญชนะตัวใดที่ไม่ออกเสียงพระอาทิตย์ไม่ยากเลยยอยักษ์เห็นไหมคะเราไม่ออกเสียงยอยักษ์นะต่อไป คำว่าโทรศัพท์มีพยัญชนะตัวใดที่ไม่ออกเสียง ก็คงจะเป็นทอทหารเห็นไหมคะเรา ทำความเข้าใจไปเรื่อยๆนะลูกนะทีนี้เรามาดูต่อ เพราะอะไร คอปลานอหนูคอควายตอเต่าตอเต่ารอเรือคอควายทอทหารรอเรือยอยักษ์ทอทหารจึงไม่ออกเสียง เพราะอะไรก็เพราะว่ามีทัณฑฆาตหรือการันอยู่บนพยัญชนะนั่นเองนะคะ เราจึงไม่ออกเสียงนะคะต่อไปเนาะ สรุปได้ว่าคำว่าการันหมายถึงตัวอักษรที่ไม่ออกเสียง ซึ่งจะมีไม้ทัณฑฆาตกำกับไว้ นะคะการันหมายถึงตัวอักษรที่ไม่ออกเสียงซึ่งจะมีไม้ทัณฑฆาตกำกับไว้นะเอาล่ะ สังเกตเห็นว่า คำที่มีไม้ทัณฑฆาตนี้เราเรียกไม้ทัณฑฆาตนะคะ กำกับบนพยัญชนะใดพยัญชนะนั้นจะไม่ออกเสียงนะคะไม่ว่าจะเป็นพยัญชนะตัวเดียวพยัญชนะสองตัวหรือพยัญชนะที่ มีสระผสมอยู่นะคะต่อไปนะ ทีนี้เรามาดูตัวการันคืออะไรตัวการันคือพยัญชนะที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่ข้างบน เวลาอ่านไม่ต้องออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นซึ่งตัวการันอาจจะอยู่กลางคำหรือท้ายคำก็ได้นะคะ นี่คือ ความหมายของตัวการันนะไม่ใช่การันนะคะนี่คือตัวการันนะคะต่อไป สาเหตุที่ต้องมีตัวการันในภาษาไทยนั้นเพื่อต้องการรูปศัพท์เดิมของคำที่เป็นภาษาต่างประเทศภาษาอังกฤษภาษาบาลีภาษาสันสกฤตที่ไทยนำมาใช้เนื่องจากคำเหล่านี้ออกเสียงยากเมื่อเติมการันแล้วจะทำให้ออกเสียงได้ง่ายขึ้นนี่คือ สาเหตุที่ต้องมีตัวการันนะคะลูก เอาล่ะเรามาสนุกกับเรียงตัวอักษรที่มีตัวการันกันนะคะคุณครูก็นำคำที่มีตัวการันมาให้เด็กๆได้ ดูและตอบคำถามนะแล้วก็เราก็ฝึกไปด้วยนะคะฝึกเรียงไปด้วยนะเอาคำแรกอะไรเอ่ยได้ไหมจ๊ะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเอาเฉลย วันศุกร์เห็นไหมลูกวันศุกร์มีตัวรอเรือการันนะต่อไปคำที่สองอะไรเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลย สหกรณ์เห็นไหมลูกนอเนนการันนะ คำที่สาม อะไรคะคำนี้ ล่าสัตว์วอแหวนการันนะคะต่อไปคำที่สี่ อะไรนะ รถเมล์เห็นไหมลูกวอลินการันคำที่ห้า ได้ไหมเอ่ยคำที่ห้า คิดเลยอ่ะเฉลย สตางค์สตางค์หรือสตางค์มีคอควายการันนะ คำที่หกอะไรเอ่ย ได้ไหมคะ เรามาดูพันข้าวเห็นไหมลูกทั้งหมดนี้เป็นคำที่มีตัวการันหมดเลยนะจ๊ะ เอาละมาดูเกมต่อไป คำต่อไปอะไรเอ่ยได้ไหมจ๊ะได้ไหมจ๊ะ เฉลย เหตุการณ์นะลูกนอนเนนการันนะต่อไปอะไรคะคำนี้ได้ไหมเอ่ย วันอาทิตย์เห็นไหมคะวันอาทิตย์นะต่อไปคำนี้อะไรเอ่ย เรียงเป็น โจทย์เลขเห็นไหมลูกโจทย์เลขนะคะต่อไปคำต่อไป สงกรานต์เห็นไหมลูกสงกรานต์ต่อเต่าการันนะ คำต่อไปอะไรเอ่ย เวทมนต์เวทมนต์ต่อเต่ารอเรือการันนะคำนี้ต่อเต่ารอเรือนะคะต่อไปคำสุดท้ายนี้ สัมภาษณ์อ่ะดูนะเหตุการณ์วันอาทิตย์ โจทย์เลขสงกรานต์เวทมนต์สัมภาษณ์เห็นไหมลูกมีตัวการัน1ตัวแล้วก็2ตัวนะในเฟรมนี้นะ ต่อไป อีกหนึ่งเฟรมคำนี้คือ อาจารย์คำนี้คืออะไรเอ่ยง่ายมากเลยอ่ะช็อกเห็นไหมลูก คำนี้ล่ะ ยากหน่อยนะคำนี้นะ พระอินทร์ต่อไป เสิร์ฟนะคะต่อไปอะไรเอ่ยคำนี้ ได้ไหมคะ ภาพยนตร์คำนี้ล่ะ คำว่า สารนะดูเฟรมนี้หน่อยลูก เฟรมนี้อาจารย์คือยอยักษ์กะลันช็อกลอลิงกะลันพระอินทร์ทอรอกะลันเสิร์ฟรอเรือกะลันภาพยนตร์ตอรอกะลันและก็สารสอเสือกะลันในเฟรมนี้มีพยัญชนะที่เป็นตัวการันตัวเดียวที่อยู่ท้ายคำ และตัวการันตัวเดียวที่อยู่กลางคำก็คือลอลิงนะและตัวการันที่อยู่ท้ายคำที่เป็นตัวการัน2ตัวนะคะ เนี่ยคุณครูแยกให้เด็กๆดูนะคำนะคะเด็กๆสังเกตด้วยนะคะ เรามาดูเฟรมต่อไปกันนะ สรุปคำที่มีตัวการันนะคำว่าวันศุกร์ สหกรณ์ล่าสัตว์รถเมล์แล้วก็สตางค์เหตุการณ์วันอาทิตย์โจทย์เลข สงกรานต์แล้วก็สัมภาษณ์อาจารย์แล้วก็หฤหรรษ์สังเกตดูว่า คำเหล่านี้เป็นตัวการันท้ายคำที่มีตัวการันเป็นพยัญชนะตัวเดียว ดูอย่างไรว่าเป็นตัวการันท้ายคำท้ายคำก็คือสิ้นสุดตัวสะกดก็คือตัวการันนะ ดูว่าวันศุกร์สออุกอสุก สุกกอไก่เป็นตัวสะกดสิ้นสุดตัวสะกดคือตัวการันที่อยู่ท้ายคำนะคะ สหกรณ์รอเรือเป็นตัวสะกดเห็นไหมคะแล้วก็ตามด้วยตัวการันคำว่าสัตว์ตอเต่าเป็นตัวสะกดตามด้วยตัวการันวอแหวน รถเมล์ตรงนี้ไม่มีตัวสะกดนะเป็นพยัญชนะเลยนะคะก็เขียนตัวการันไปเลยเนาะต่อไปสตางค์ตออางอตางเห็นไหมลูกพอสิ้นสุดตัวสะกดงองูก็เป็นตัวการันตัวเดียวเห็นไหมคอควาย เหตุการณ์กออารอการสิ้นสุดรอเรือก็เป็นนอนินจรัน วันอาทิตย์ ทออิตอทิศ สิ้นสุดตอเต่าก็เป็นยอยักษ์การันเลยตัวเดียวโจทย์เลขเห็นไหมลูกจอโอทอโจทย์สิ้นสุดทอทหารก็เป็นตัวการัน สงกรานต์สิ้นสุดนอหนูก็เป็นตัวการันเลยสัมภาษณ์สิ้นสุดสอฤาษีตัวสะกดก็เป็นนอเนนการันเลยเนาะ อาจารย์เห็นไหมลูกสิ้นสุดรอเรือก็เป็นยอยักษ์การันหฤหันก็สอฤาษีการัน เป็นตัวการันท้ายคำและมีพยัญชนะตัวการันตัวเดียวหมดเลยนะ สังเกตด้วยนะคะนี่คือหลักข้อที่1นะต่อไปข้อที่2สรุปว่าเวทมนต์พระอินทร์ภาพยนตร์พระพักตร์แล้วก็การ คำเหล่านี้เป็นตัวการันท้ายคำที่มีตัวการันเป็นพยัญชนะ2ตัว2ตัวเห็นไหมลูกสิ้นสุดตัวสะกดมโอนมน ก็เป็นตรอการัน สิ้นสุดออีนออินก็เป็นทรอการัน2ตัวยอโอนอยนก็เป็นตรอการัน พออะกอพักก็เป็นตรอการันกออายอการก็เป็นจอนอการันเห็นไหมคะ เป็นตัวการันท้ายคำที่มีพยัญชนะ2ตัว2ตัวหมดเลยนะเราสังเกตได้จากอะไรที่รู้ว่า1ตัว2ตัวเป็นตัวการัน เราก็ดูว่าสิ้นสุดตัวสะกดเมื่อไหร่ หลังจากนั้นก็คือเป็นตัวการันนั่นเองนะคะ ต่อไป คำว่าช็อก บริสุทธิ์ก๊อปเฟิร์นการ์ตูน เป็นตัวการันที่เป็นพยัญชนะอยู่กลางคำนะ บริสุทธิ์นี้ไม่ได้อยู่กลางคำนะลูกนะแต่เป็นพยัญชนะที่มีตัวการันเป็นพยัญชนะและสระนะคะ ที่อยู่กลางคำก็คือคำว่าช็อก จอ กอแล้วทำไมมาอยู่ตรงกลางเห็นไหมคะเขาเลยบอกว่าเป็นตัวการันที่อยู่กลางคำนั่นเองนะ ก๊อปก็เหมือนกันเห็นไหมลูกทำไมไม่อยู่ข้างหลังอยู่กลางคำเห็นไหมลูกนี่คือคำนะอยู่ระหว่างคำนี่แหละเฟิร์นก็เหมือนกันนะแล้วก็การ์ตูนนะยังมีอีกเยอะนะคุณครูแค่เลือกคำมาให้เด็กๆได้รู้กันนิดๆหน่อยๆนะคะเด็กๆต้องไปค้นคว้าเองด้วยนะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ถ่ายทอดความรู้ให้เด็กๆรู้ในเรื่องของคำที่มีตัวการันนะคะความหมายของตัวการันแล้วก็คำที่มีตัวการันตัวเดียวแล้วก็ตัวการัน2ตัวและตัวการันที่อยู่กลางคำนะคะ เมื่อเด็กๆเรียนจบในคลิปแต่ละคลิปคุณครูก็มีแบบฝึกหัดทบทวนให้เด็กๆได้ฝึกทำกันนะจะได้ไม่ลืมนะคะเป็นการทบทวนสมองทบทวนความรู้ที่เราเรียนไปในวันนี้นะลูกนะเอาละหน้า 78 ถึง 80 นะคะทำส่งคุณครูให้เรียบร้อยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูพี่เจี๊ยบคิดว่าเด็กๆคงได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะเด็กๆต้องค้นคว้าด้วยตัวเองด้วยนะคะสำหรับคลิปต่อไปเนี่ยก็ยังคงอยู่ในเรื่องของคำที่มีตัวการันต์นะแต่จะยากหรือว่าง่ายอย่างไรเพิ่มเติมส่วนไหนค่อยมาติดตามกับคุณครูในห้องเรียนภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 อีกนะคะสำหรับวันนี้ครูพี่เจี๊ยบบ๊ายบายค่ะ